ในคลิปนี้นะคะ อันจะพามาดูวิธีการเก็บคอเสื้อให้ตื้นขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้ากีฬา ผ้ายืดด้วยนะคะ เป็นผ้ากีฬาค่ะ ในการแก้ไขมันก็จะมีความแตกต่างจากเสื้อทั่วๆไปละ เนื่องจากว่าผ้าเนี่ยค่ะมันมีความยืดหยุ่น ตัวนี้นะคะเป็นงานของลูกค้าอันที่อันนะคะได้แก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเขาก็ส่งมาแก้ทางไปรษณีย์นะคะ นอกจากรายละเอียดค่ะที่เขียนมาเนี่ยเขาก็จะวาดรูปมาให้ดูด้วยนะคะนี่เห็นปะเขาต้องการเก็บบ่าขึ้นนะคะ อยู่ที่ สองจุดห้า เซน เนี่ยค่ะ โอเค ข้อมูลแค่นี้ก็เพียงพอที่เรานะคะจะแก้ไขละ ทีนี้ค่ะเรามาดูกันก่อนว่าลักษณะของแพทเทิร์นนะคะมันเป็นยังไง ตัวนี้อันก็ได้แก้ให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ส่วนบ่าที่ตัดออกมานะคะ อันนี้คือแก้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ในการแก้เสื้อตัวนี้นะคะ เราจะใช้จักรเนี่ยอยู่ทั้งหมดสามตัว คือจักรเข็มที่เราใช้กันโดยทั่วๆไป จักรโพ้งริมนะคะ ที่เราใช้กันโดยทั่วๆไป แล้วก็จักรลาทับชาย ถ้าเกิดว่าช่างที่จะแก้เสื้อผ้ากีฬาแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีจักรลาทับชายนะคะ อันแนะนำว่าปฏิเสธงานไปก่อน เพราะว่าเราค่ะจะเย็บออกมาเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมนะคะ งานแก้ออกมาจะไม่สวยอ่ะจักรลาทับชายคือตรงไหนที่เขาเดินเส้นเย็บก็คือเพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ตรงบริเวณที่เป็นริมผ้าตรงนี้ขอบกุ้นสองฝั่งนะคะ ด้านบนเขาจะมีการเดินเส้นคู่ใช่ไหมคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นจักรโพ้งใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ได้มันก็จะพันๆพันๆค่ะ แบบนี้ อันนี้นะคะเขาไม่ใช่ว่าใช้จักรโพ้ง โพ้งก่อนแล้วก็พับทบแล้วก็เดินเส้นนะคะ มันจะไม่ได้แบบนี้ อันนี้ค่ะมันคือจักรลาทับชายโดยเฉพาะนะคะ เย็บออกมามันจะได้ตามแบบของเดิมเลยเนาะ อ่ะโอเค ขั้นตอนก็คืออันดับแรกนะคะ ให้เราค่ะ วัดออกมาก่อน อ่ะ อันนี้คือบ่าเสื้อนะคะ อ่ะ เขาต้องการ เอ่อ เก็บนะคะ อยู่ที่ สองจุดห้า เซนใช่ไหมคะ ก็ให้เราค่ะวัดจากส่วนตรงนี้นะคะ ลงมา เราจะไม่ได้วัด สองจุดห้า เป๊ะนะคะ เราจะวัดลงมาค่ะ แค่ สอง เซนเท่านั้นนะคะ วัดลงมาแค่ สอง เซน ไอ้ส่วนที่เป็น ศูนย์จุดห้า นะคะ เราจะต้องเผื่อเดินเส้นเย็บด้วย ฉะนั้นนะคะ ตรงบ่าเนี่ยวัดลงมาแค่ สอง เซนเท่านั้น เนาะ อ่ะ พอวัดลงมา สอง เซนปุ๊บค่ะ วัดออกมาเสร็จเราก็ตัดออกเลย อ่ะ วัดออกมาเสร็จก็ตัดนะคะ พอตัดออกมาเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ เนาะ อ่ะ อ่ะ ตรงนี้ข้างล่างยังนะ เดี๋ยวอันขอลบไอ้เส้นปะๆออกก่อนจะได้ไม่งง อ่ะ โอเค พอตัดออกมาเสร็จแล้วค่ะ ที่ อ่า สอง เซนนะคะ ตัดออกมาปุ๊บ ส่วนอีก ศูนย์จุดห้า ตรงเนี้ยเราจะเผื่อสำหรับเดินเส้นเย็บนะ อ่ะ พอเราตัดออกมาเสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วมาดูค่ะ ตรงบริเวณด้านข้าง ตรงเนี้ยเขาจะมีขอบเป็นขอบกุ้นใช่ไหมคะ คือตรงนี้ เนี่ยค่ะ เนี่ยขอบกุ้นสองฝั่งนะคะ ก็ให้เราค่ะเลาะลงมาด้วย เลาะตรงนี้นะคะ ลงมาอีกสัก อ่า ฝั่งละ หนึ่งถึงสอง เซนก็ได้ค่ะ คือพอเราเลาะออกมาเนี่ย มันก็จะแยกออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ อันนี้คือบนล่าง อ่ะ เนี่ยเห็นไหม อันนี้คือส่วนของของตัวตัวเสื้อด้านหน้า อันนี้คือส่วนของบ่าเสื้อด้านหลังนะคะ ด้านหลังเนาะ มันก็จะถูกแยกมาเป็นแบบนี้ ให้เราขันล้อออกมานะคะ ล้อขอบกุ้นตัวนี้ค่ะ ออกมาก่อน พอลอกมาเสร็จนะคะ ไอ้ขอบกุ้นมันก็จะถูกแยกออกมาละ เราไม่ต้องลอกทั้งหมดนะคะ เลาะลงมาแค่ประมาณสัก สองเซนนะคะ เลาะจากตรงนี้ลงมาสองเซน เนาะ พอเราลอกมาเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะต้องเดินเส้นเย็บตรงนี้ค่ะ ให้มันประกบกัน ตรงบ่าตรงนี้นะคะ เดินเส้นประกบกันเลย เดินเส้นเย็บก่อน พอเราเดินเส้นเย็บตรงนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อมาก็คือเราจะต้องไปพงริมนะคะ ริมผ้าตรงนี้ เนี่ยค่ะ ตรงริมผ้าตรงนี้ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยค่ะ พอเราเดินเส้นเย็บเสร็จใช่ไหมคะ เราก็พงริมด้วยตรงนี้ นะ พอเราพงริมออกมาเสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อจากนั้นไอ้ขอบกุ้นตัวนี้ค่ะ ด้านข้างตรงนี้มันยังไม่ได้ถูกเดินเส้นเย็บนะคะ เดี๋ยวอันขอ ลบตรงนี้ก่อน อ่ะ โอเค อ่ะ โอเค อันนี้มันมาถึงขั้นตอนที่เราอ่ะเดินเส้นเย็บแล้วใช่ไหมคะ เดินเส้นเย็บตรงนี้ประกบกันแล้ว ตรงบ่าตรงนี้นะคะ ประกบกันเรียบร้อย อ่ะ พอเราเย็บประกบบ่าตรงนี้เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ แล้วก็พงริม อ่า พงริมมาเสร็จเรียบร้อย ทีนี้ค่ะ ส่วนของที่เป็นขอบกุ้นตรงเนี้ย เนี่ย ขอบกุ้นด้านข้างตรงนี้ใช่ไหมคะ มันยังไม่ได้ถูกเย็บใช่ไหมคะ มันยังถูกแยกกันอยู่ ก็เอาขอบกุ้นตรงนี้ค่ะ เดินเส้นเย็บก่อน เดินเส้นเย็บขอบกุ้นตรงนี้นะคะ ให้ประกบกัน เหมือนกันกับตัวบ่าตรงข้างในที่เราเดินเส้นไว้อะ นี่นะคะ ก็เย็บก่อน พอต่อจากนั้นค่ะ พอเย็บออกมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ มันก็ประกบกันแล้วใช่ปะ ต่อจากนั้นค่ะ ก็เอา เอาขอบกุ้นตรงนี้ค่ะ สวมเข้าไปนะคะ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ ขอบกุ้นตรงนี้นะคะ พอเราเย็บตรงนี้ประกบกันเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ ก็เอาขอบเนี้ยค่ะ สวมเข้าไปฟึบใช่ไหมคะ สวมเข้าไปเสร็จแล้วค่ะ ก็เดินเส้นเนาไว้ก่อน เดินเส้นเนาเพื่อให้ขอบด้านบนค่ะ กับขอบด้านล่างมัน มันติดกันพอดีนะคะ มันมีความแบบชนกันแล้วเนี่ย ตรงนี้มันพอดีเป๊ะ ด้านนอกด้านในทำเหมือนกันนะคะ เนาะ พอเราเย็บเนาเสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อจากนั้นก็ไปใช้จักรลาทับชายนะคะ ในการเย็บกดตรงนี้ค่ะ ฟืบมานะคะ ต่อจากเส้นเดิมแล้วก็เย็บครอบมา มันก็จะได้ออกมาแบบนี้ นี่นะคะ งานออกมาคือสวยงามเหมือนของเดิมเป๊ะนะคะ นี่เลย งานแก้ที่สวยงามคืองานแก้ที่แก้แล้วนะคะ ไม่เสียทรง แล้วก็แก้ให้เหมือนเดิมมากที่สุดนะคะ อันนี้คือหัวใจหลักของงานแก้เห็นไหมคะ อันนี้คือก่อนแก้ อันนี้คือหลังแก้ นี่ค่ะ จักรลาทับชายก็มีความสำคัญมากๆนะคะ อย่างเช่นแบบถ้าเกิดลูกค้าเอาพวกเสื้อยืดมาตัดชายค่ะ เราก็จะใช้จักรลาทับชายนี่แหละในการเดินเส้นเย็บ นี่นะคะ พอเราใช้จักรลาเดินเส้นค่ะ ครอบไอ้ส่วนที่เป็นผ้ากุ้นน่ะ ก็คือขั้นตอนมีเพียงเท่านี้เลย นี่นะคะ แก้ออกมาเราก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ งานก็จะออกมาเรียบร้อย แก้แล้วเหมือนเดิมเป๊ะนะคะ ตามแบบเดิมเลย ขั้นตอนก็มีเพียงเท่านี้เลยค่ะ